เอาละค่ะคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงที่2นะคะของ Living Extraordinary ของเราแล้วค่ะวันนี้นะคะเมย์รับหน้าที่แทนพี่เจไดนะคะมากับช่วงกิจกรรมค่ะซึ่งปกติเมย์ต้องพาไปดินเนอร์ใช่ไหมแต่ว่าวันนี้นะคะเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคะเมย์ก็มานั่งอยู่ที่ชั้น8ค่ะของโรงแรมนะคะปทุมวันปรินเซสค่ะซึ่งวันนี้กีฬาที่เมย์จะพามาเล่นนั้นนะคะต้องบอกเลยว่าคุณสาวๆก็เล่นได้อย่างแบบเอวบางร่างน้อยแบบเมย์อย่างนี้นะคะเพราะว่าเราเล่นกันในที่ร่มนะคะแล้วก็อุปกรณ์ไม่มีอะไรมากมายนะคะเรียกได้ว่ากีฬาวันนี้ต้องสนุกอย่างแน่นอนแล้วก็วันนี้เมย์มาพร้อมกับสาวเซ็กซี่ลีโอเกิลค่ะซึ่งบอกได้เลยว่าน่ารักมากๆนะคะน้องนูดี้นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่เมย์รับหน้าที่แทนพี่เจไดนะเพราะว่าปกติพี่เจไดจะพาไปทำกิจกรรม
อื
พี่เมย์จะพาไปดินเนอร์แต่ว่าวันนี้ขอสลับหน้าที่เขาบอกว่าเขาอยากไปดินเนอร์กับนูดี้บ้าง
มค่ะ อื
เลยส่งพี่มาอีกแล้วปกติพี่จะได้แบบงานสบายๆวันนี้พี่ต้องมาตรากตรำนิดนึงแต่ก็โอเคไม่เป็นไรนะคะเพื่อพี่เจไดเราต้องทำให้ได้ถามนูดี้ก่อนให้แนะนำตัวเองกับคุณผู้ชมนิดนึง
ม <chuckles> ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนุดดี้นะคะ ชลพินกนกเศรษฐพงศ์ค่ะ Sexy Leo Girl ภาคเหนือนะคะ ได้ที่2ค่ะ แล้วก็ได้รางวัลพิเศษนะคะ ก็คือ Cool and Sexy by Soda Singh ค่ะ
Come with me, baby. You don't wanna lose a chance. A sexy dance, a sexy dance. I wanna feel you closer.
นี่เซ็กซี่ตัวจริงนะคะวันนี้น่าจะแบบว่าพี่ก็มองเห็นความเซ็กซี่ของน้องแล้วอ่ะวันนี้พี่รู้สึกว่าพี่ด้อยไปเลยอ่ะทำไมต้องทำเสียงอย่างนี้
ทำไมต้องทำเสียงอย่างนี้ด้วยล่ะคะ
นั่นน่ะสิถามนิดนึงเกี่ยวกับแบบว่าการประกวดหลังจากที่ประกวดได้รางวัลมาแล้วรู้สึกยังไงบ้างเป็นไงบ้าง
ก็หลังจากการประกวดนะคะ จากคนที่แบบไม่ค่อยกล้าแสดงออกเต้นไม่เป็นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกับแบบเรากล้าเต้นมากยิ่งขึ้น เหมือนแบบมั่นใจมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจอเพื่อนๆด้วยเนาะแล้วก็แบบ
ใช่ค่ะ ก็มีเพื่อนเพิ่มขึ้นแล้วก็มีคนรู้จักเพิ่มขึ้นด้วย
เวิร์กช็อปอะไรอย่างนี้ แล้วตอนนี้มีผลงานอะไรอยู่ให้คุณผู้ชมติดตามบ้างคะ
ถ้าผลงานใกล้ๆนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นงานของ Auto Salon ค่ะ ก็ไปเจอกันได้ค่ะ วันที่ 20-30 ที่ Impact ค่ะ
นั่นเองนะคะเมย์ก็ทำเหมือนกันนะคะแต่ว่าอยู่คนละบูธค่ะ
<chuckles>
<laughs> ไปหาเราสองคนกันเอาเองนะคะแล้วก็โอเคปกตินูดี้เคยเล่นกีฬาสควอชไหมคะ
ค่ะ ไม่เคยค่ะ
ปกติเล่นกีฬาอะไรอยู่บ้าง
ก็มีส่วนมากก็จะเป็นว่ายน้ำเพราะว่าอากาศบ้านเราร้อนค่ะก็
มีหน้าละหุ่นดี
ชอบว่ายน้ำ
ชอบว่ายน้ำแต่ว่าวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ไม่รู้ว่าจะหมู่หรือจ่านะแต่ว่าวันนี้ก็ต้องตีแล้วแหละเพราะว่าวันนี้พี่ชวนมาเล่นกีฬาสควอชนะคะ
<chuckles> ไม่พร้อมก็ต้องพร้อม
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมค่ะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
พร้อมแล้วคุณครูรอแล้วไปเลย
This is Sexy.
พี่เมย์เคยตีปะเนี่ย
อันนี้ถ่วงงานนะเนี่ยไม่เคยได้วอร์มมานิดนึงแล้วนะ <laughs>
<laughs> แต่เขาบอกว่ามันยากกว่านะพี่เมย์
แต่ก็ มันยากเพราะลูกมันต้องกระดอนกลับมามันไม่เหมือนตีสองคนคู่กันนั่นแหละ
ดูดิเคยตีแบดนะ
แล้วเป็นไงมั่ง
ก็แพ้ตลอด
แต่ชอบเล่นใช่ปะ
<laughs> ก็ดีค่ะ
กีฬาที่ถนัดเล่นอะไรมั่ง
จริงๆก็ชอบว่ายน้ำกับชอบตีแบดนี่แหละแต่ว่าตีไม่เก่งเพราะเป็นคนเหมือนแบบแขนเล็กไม่มีแรง
อ๋อ แบ็คแฮนด์ไม่ได้เราปัญหาเดียวกัน
<laughs> ใช
เราแบ็คแฮนด์ไม่ได้
่
แต่วันนี้ลองมาดูสควอตละกันนะ
<laughs>
เอาละค่ะแล้วตอนนี้นะคะเมย์ก็มาอยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วนะคะน้องโนดี้แล้วก็คุณครูสมสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ เดี๋ยวให้คุณครูแนะนำตัวเองกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ผมชื่อครูสมนะฮะเป็น instructor อยู่ที่โอลิมปิกคลับฮะก็จะสอนเทนนิสแล้วก็สควอช
ถามเลย กีฬาสควอชนี่มีมานานหรือยังคะ
กีฬาสควอชนี่ก็มีมานานนะฮะจะบอกไงนานนานมากนะฮะ
มีมานานมากแล้ว
ค่ะแล้วเรามีวิธีในการแบบว่าเตรียมตัวก่อนจะเล่นยังไงบ้างคะต้องอุปกรณ์การกีฬาการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ การเตรียมตัวก็จะเป็นชุดกีฬา รองเท้าก็เป็นรองเท้าสควอช
ค่ะ
ฮะ
รองเท้าสควอตนี่เป็นยังไงคะเป็นแบบนี้
ก็จะเป็นพื้นยางฮะมัน
ผ้าใบ
จะมีแยกว่าเป็นรองเท้าเทนนิสรองเท้าวิ่งรองเท้าสควอชมันจะมีแยกกันว่าประเภทกีฬา
แล้วประโยชน์ของกีฬาสควอชนี่ให้ความแข็งแรงในด้านไหนบ้างคะ
ก็จะเป็นเกือบทุกส่วนของร่างกายทั้งหัวใจกล้ามเนื้อแขนขาก็ส่วนมากจะได้เกือบหมด
แล้วส่วนใหญ่ถ้าสมมติไม่มีพื้นฐานมันเล่นได้ไหมคะ
ได้ครับได้กีฬาสควอชเล่นไม่ยากฮะ
ได้เลย
แล้วต้องมีพื้นฐานอะไรไหมคะที่สามารถแบบว่าถ้าสมมุติว่ามีพื้นฐานนี้แล้วจะเล่นได้ดีเลยจะเล่นได้เร็วขึ้นเก่งขึ้น
ง่าย
เล่นเคยเล่นกีฬามาหรือมีทักษะเล่นแบดเล่นเทนนิสมาก็จะเป็นเร็วครับ
อืม ก็คือถ้าใครตีแบดเป็นอยู่แล้วก็จะอาจจะง่ายกว่าคนที่ไม่
ก็ได้
ถ้า
เคยตีมาเลย
ครับถ้าตีเทนนิสเป็นเนี่ยจะง่ายมาก
อื
แล้วกติกาการแข่งขันรวมถึงวิธีการเล่นเป็นยังไงบ้างคะ
มค่ะ
ก็ส่วนมากก็ตีสองมันก็จะมีก็ตรงเส้นนะจะมีเส้นออกข้างบนก็คือเส้นออกตรงกลางใช้สำหรับเสิร์ฟข้างล่างก็คือถ้าตีต่ำกว่าสีแดงข้างล่างก็คือออก
ค่ะ ค่ะ
นี่ไม้สควอชของเราให้คุณครูสอนนูดี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ครับครับได้
ค่ะ <chuckles>
ก็
มาจับไหม
การจับไม้ก็จะจับตรงๆนะจับแบบ continental grip นะ
นี่อะคะ
ครับจับตรงๆเหมือนจับค้อนนะฮะง่ายๆ
อ่า
มันจะตีได้ทั้งโฟร์แฮนด์แล้วก็แบ็คแฮนด์นะหันข้างนิดนึงหันข้างหัวไม้ตั้งนิดนึงศอกงอนะแวะตีก้าวเข้าไป แล้วลากไม้ตรงๆฮะส่งไปตรงๆ
เราดูท่าทางแข็งแรงนะ
ถ้าเราอาจจะดีแต่ทีเราจะเหลวหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเราไปเล่นเลยดีกว่า
โอเคค่ะ
ค่ะลูกแค่นี้
เหมือนลูกปิงปองเราใช้ปิงปองแทนได้ไหมคะ
ไม่ได้ฮะมันไอ้ลูกนี้จะเป็นลูกยางฮะ
เหมือนลูกยางเด้งๆ
เวลาตีแล้วมัน สักพักหนึ่งมันร้อนนะมันจะเด้งเด้งเร็ว
เดี๋ยวให้คุณครูโชว์ก่อนไหม
ดีค่ะ
เดี๋ยวเราหลบก่อน
เพราะถ้าเราโชว์ก่อนกล้องอาจจะแตก
ให้คุณครูตีโชว์ให้เราดูนิดนึงค่ะ เล่นโชว์เล่นโชว์ อ๋อ
บางทีสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราจะทำได้ก็ได้
เออดูเหมือนง่ายนะ
นะ
ลองเลยไหม
พี่เมย์พี่เมย์จะลองก่อนไหม
ไม่พี่ต้องให้แขกรับเชิญก่อน
นั่นไงชัดเลย
พี่ให้นูดี้ก่อนอ่ะยืนตรงในกรอบใช่ไหมคะ อ่ะนูดี้
เออ จะเป็นเกียรติประวัติแห่งความอายของหนูไหมคือหนูอย่างนี้
จะได้เร็วเลย
แบ็คแฮนด์ไม่ได้
ก็ได้อย่างนี้ก็ได้อะ
ได้โฟก็ได้แบ็คก็ได้
โอเคค่ะ
แต่ถ้าลูกมันใกล้ก็วิ่งเข้าไปตีได้ไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนี้ตลอดนะ
โอเคค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
แน่นอนว่าเราเก่ง
เสียวอะไรรู้ป่ะเสียวลูกแม่งเด้งเข้าหน้าเนี่ย
นี่
คาดว่าเราจะไปทีมชาติในวันพรุ่งนี้
เราต้องตีให้ต่ำเหรอคะหรือว่ายังไง
ตีให้เลยเส้นแดงฮะ
ให้เลยเส้นแดง
ก้าวมา
โอ้โห อันนี้เรียกว่าแผล
เปิดหน้าไม้ขึ้นนิดนึงหงายขึ้นตีใต้ลูกลากขึ้น นะฮะ
อืม
เข้ามา
อืม นี่
เข้ามาขยับ
เฮ้ยได้อยู่
ขยับ
พี่เมย์
เอามาสิมาสิ
ขยับ
คล่องอ่ะ
มาสิ
ดูคล่อง
ไป
พี่เมย์
กติกาการเล่นเราจะนับยังไงว่า คนไหนชนะคนไหนแพ้คะนับไปยังไง
ก็ มันจะมีเส้นนะเวลาตีเนี่ยเวลาผมเสิร์ฟสมมติว่าผมเสิร์ฟ
ค่ะ
นะ ต้องให้มันเลยเส้นสีแดงตรงกลาง
ก็จะนับเป็นหนึ่ง
ฮะก็จะตีโต้กันไป
สลับว่าใครตีรับไม่ได้ก็คือคะแนน
อ๋อมันจะมีสองคนอีกคนหนึ่งยืนเป็นคนรับ แล้วพอผมเสิร์ฟไปแล้วอีกด้านหนึ่งต้องตีกลับมาให้ได้
ถ้ารับไม่ได้ก็คือเราได้แต้ม
ถ้าเราไม่ได้ก็คือผมได้แต้ม
เห็นสาวๆของเราเล่นกีฬาสควอชแล้วก็อยากจะไปเล่นด้วยจริง ๆ เลยล่ะครับสำหรับกีฬาสควอชนั้นเป็นกีฬาที่เล่นผสมกันระหว่างเทนนิสกับแบดมินตัน เป็นกีฬาในร่มที่เล่นกันในคอร์ตที่มีผนังอยู่โดยรอบ ไม่ว่าจะฤดูกาลไหนสภาพอากาศเป็นอย่างไร ก็สามารถมาสนุกกับการเล่นสควอชได้ ยิ่งช่วงนี้อากาศแปรปรวนอยู่ก็เหมาะกันเลยทีเดียว ประโยชน์จากการเล่นสควอชก็คือการได้ฝึกสมองและไหวพริบ ช่วยกระชับและเพิ่มความแข็งแรงให้กับร่างกาย กระตุ้นปฏิกิริยาตอบสนองของผู้เล่น อย่างการประสานงานระหว่างมือและตา สควอชเป็นกีฬาเบาๆก็จริง แต่หนุ่มๆอาจจะมองว่ากีฬาชนิดนี้เหมือนไม่ได้ออกแรงเท่าไหร่ แต่ถ้าเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนไหวแล้วล่ะก็สามารถเรียกเหงื่อได้เป็นถังกันเลยทีเดียว
สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้คุณครูฝากนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะมาเล่นกีฬาสควอชด้วยค่ะว่ามาทางไหนแล้วก็สถานที่อยู่ที่ไหนค่ะ
ก็สำหรับคนที่สนใจก็เชิญมาที่โรงแรมปทุมวันฮะ
ค่ะ
ที่ดีโอลิมปิกคลับชั้น 8 ฮะก็เบอร์โทรศัพท์ก็ 02 216 3700 ครับ
นั่นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปตีสควอชต่อแล้วก็เดี๋ยวส่งน้องนูดี้ไปดินเนอร์กับพี่ใจไดนะคะเดี๋ยวติดตามกันให้ดีว่าช่วงหน้าจะพาไปร้านอะไรค่ะ
Put me in your pocket. Tell me what you need. Tell me what you need. I'm gonna show you a good time. I'll give you everything.
สนับสนุนโดย
Everything.
ลีโอเบียร์
Put me in your pocket. Tell me what you need. Tell me what you need. I'm gonna show you a good time. I'll give you everything. Everything. I'll